ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Aquarium นั่นเองนะคะปลานี้คือน่ากลัวมากเลยทุกคนเห็นแบบแรกคือแบบตัวใหญ่มาก อ๋อ มันเป็นเชิ้ตเล็กๆทุกคน ให้เดินยาวไปแล้วก็ดูหมู่บ้านนะคะว่าเป็นยังไง ซึ่งวิวตรงนี้สวยมากเลยค่ะทุกหลังคือมีแบบรังนก seagull เยอะมากค่ะแล้วนะคะเมื่อกี้เดินขึ้นไปก็คือมันมีไอ้ที่กั้นๆแต่ว่าถ้ามองข้างบนคือสวยมากตรงก้อนหินนี้แล้วนะคะ ก็เห็นทะเลชัดขึ้นเยอะ วันนี้เช้า morning วันที่หกนะคะ วันนี้ก็ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจนะคะทุกคนฝนตกค่ะนี่ ก็คือเอามือออกไปนอกหน้าต่างคืออากาศเย็นมากเลยนะคะ ทุกคนเลยต้องใส่ชุดหนา ก็ออมจะไม่ได้ถ่ายร้านอาหารในโรงแรมนะคะ เพราะว่าออมแบบรีบนะคะทุกคน ตอนเช้านะคะก็คือฝนตกหนักมากนะคะ ออมเลยไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็เลยอยู่ห้องโรงแรมจนถึงบ่ายโมงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ plan ว่าเราจะนั่งรถไป Aquarium นั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Aquarium นั่นเองนะคะ Aquarium ชื่อว่า Lofoten อะไร Lofoten Aquarium นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็คือฝนตกนะคะ ก็เลยไม่มีอะไรทำ ตอนนี้ก็เลยบ่ายๆก็เลยมาเที่ยว Aquarium กันนะคะทุกคน แล้วนี่เราก็มีปลานะคะน้องปลา เต็มตู้เลย แล้วก็เมื่อกี้เราก็ไปดูไปดู otter มานะคะ แล้วก็ไปดูมันคืออะไร seal มานะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน Aquarium นั้นนะคะ แล้วเราก็เจอปลาสภาพเหมือนแบบชักๆนะคะทุกคน แล้วนี่ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นสาหร่ายนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามีชีวิตค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นคล้ายๆพวก slug นะคะ แต่เป็น slug ในทะเลค่ะ มีปูตัวใหญ่มาก Aquarium ที่นี่นะคะอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เป็น Aquarium เล็กๆค่ะ แต่ก็มีปลาหน้าตาแปลกเยอะมาก นี่ปูแบบใกล้ๆเลย เราเจอ lobster สีฟ้านะคะ นี่มันแอบอยู่ตรงมุมแบบ มันน่าจะพยายาม blend สีไปกับกำแพง อันนี้นะคะก็เหมือนจะเป็นปลากระเบนค่ะ ที่ลายมันคล้ายๆ seal มากเลย แล้วมันถ้ามันไม่ว่ายอยู่มันก็จะคล้ายๆ blend ตัวอยู่ในทรายข้างล่างตู้นะคะ นี่เหมือนพวกนี้เลยมัน blend แบบเหมือนคล้ายๆไม่ให้เหยื่อนะคะ มาเห็นมันได้นะคะ ซึ่งบางครั้งเราแบบดูแวบแรกเราไม่แทบไม่สังเกตเลยนะคะ ทุกคนคือมันแบบเนียนมาก ทุกคนเห็นตัวที่อยู่ที่พื้นทรายไหมคะ อือหือคือแทบไม่เห็นเลยค่ะทุกคน อันนี้คือแบบเวลามันเบลนตัวนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นตู้ปลาดาวนั่นเองนะคะ ทุกคน นอกจากมีปลาดาวแล้วมันก็จะมีปูอีกนะคะ ปลาดาวบางตัวก็คือสีสวยมากเหมือนอันนี้ ปลานี้คือน่ากลัวมากเลยทุกคน เห็นแบบแรกคือแบบตัวใหญ่มาก ที่นี่มีแมงมุมน้ำด้วยนะคะ ทุกคนเห็นแล้วขนลุกเลย โห นี่เป็นกุ้งมันอยู่ในแท้งเดียวกับแมงมุมนะ ก็คือจะมืดนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่านี่ก็คือมันมีสัตว์หลายอย่างมาก อันนี้คือตู้ปลาที่ใหญ่มากนี่ มีเยอะมากเลยนะคะทุกคน คือแบบในนี้คือมีแบบปลาหลายชนิดมาก อันนี้เพิ่งแบบ area แรกคือแบบเยอะมากแล้วมีหลายอย่างน่าสนใจมากเลยนะคะ ทุกคนแปลกๆที่เราแบบไม่เคยเห็นกันมาก่อนนะคะ ทุกคนปลานี้มันแปลกมากเลย เหมือนปลาเบนเมื่อกี้แต่แบบลายสวยกว่า แล้วดูแบบอาจจะแบบไม่เหมือนมากนะทุกคนตามสีฟ้าด้วย อันนี้เป็นปลาชนิดแปลกมากเลยนะคะ ทุกคน หน้ามันเหมือนไอ้ปลาไอ้ที่มันพองขึ้นมาได้ค่ะทุกคนอ๋อไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไรแต่ตัวนี้มันแบบปลาออกสีเขียวๆ อันนี้ลูกมันทุกคนตัวเล็ก ส่วนอันนั้นที่ตรงนั้นก็คือแบบตัวใหญ่ ทุกคนเราก็ออกมาจาก area แล้วนะคะ ที่เมื่อกี้เราโชว์ทุกคนแล้วก็กำลังจะขึ้นไปชั้นสองกันค่ะ อันนี้มันก็เป็นที่ขายของนะคะทุกคนของแบบน่ารักน่ารัก อันนี้นะคะเป็น Coral Exhibition นั่นเองนะคะทุกคนนี่ น่าจะเป็นพวกโชว์เกี่ยวกับพวกปะการังอะไรพวกนี้นะคะทุกคน ทุกคนก็จะมีรูปเป็นประมาณนี้นะ นี่อันนี้คือเขาให้ทำอะไรออมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน มันก็มีแลบให้คนทุกคนทดลองได้นะทุกคนนี่เขามีเสื้อให้ใส่ด้วยสุดยอด นี่เขาให้ลองอะไร เราก็ดูเสร็จแล้วนะคะ Aquarium เราก็กำลังจะไป museum นะคะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเราสามารถกลับมาดู seal ได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็พยายามจะใส่หมวกว่า พ่อฝากถือน้ำหน่อย พยายามจะใส่หมวกนะคะ แต่ใส่ยาก พ่อช่วยนะ เพราะว่าฝนตกหนักทุกคนค่ะแล้วก็เข้ามาอยู่ใน museum แล้วนะคะตอนนี้ก็เราก็มาดูห้องแรกของ museum นะคะออมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะคืออะไรแต่มันน่าจะเป็นเครื่องจักรหรือพวก machine อะไรสักอย่างนะคะทุกคนนี่มีเต็มเลยส่วนฝั่งนี้เท่าที่ทุกคนได้ยินเสียงแบบตึกตึกตึกก็คือน่าจะหนึ่งในเครื่องตรงนี้นะแล้วเราจะข้ามไปอีกหลังนึงนั่นเองค่ะทุกคนรองเท้าก็คือโดนน้ำซึมลงไปแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าที่เดินมาเป็นหญ้าอย่างนี้แล้วคือแบบรองเท้าเปียก ห้องต่อมานะคะก็คือตกใจ คนนี้นะคะ เมื่อกี้คิดว่าเป็นคนจริงๆเข้ามาอีกห้องหนึ่งนะคะทุกคนก็จะมีหลายอย่างมากแล้วก็คือต้องไล่เล่าทีละอย่างนะคะก็เป็นอุปกรณ์จับปลาหาปลานั่นเองนะคะอย่างเช่นอันนี้มันก็จะมีเชือกใช่ไหมคะนี่อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบพวกแบบไอ้ที่มันน้องไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไรที่มันตักปลาขึ้นมาแล้วลองดูซิว่าจะมีปลาติดหรือเปล่า
เย็นมาก
อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับอันเมื่อกี้นะคะทุกคนน่าจะแบบประเภทเดียวกันจับปลาหาปลา
คือสารพัด
อันนี้คือเขาจำลองว่าเรือสมัยก่อนที่เอาไว้จับปลามันเป็นยังไงอันนี้นะคะก็คือเป็นหัวปลานะคะเราก็กำลังจะออกไปดูนะคะที่ต่อไปนะคะของเรา ซึ่งข้างหลังมีความหลอนมากเมื่อกี้เดินไปดูเหมือนมีใคร ร้องแบบอยู่ในโบสถ์ อ๋อมันเป็น church เล็กๆทุกคน อ๋อมันเขาทำจำลองให้ดูว่าถ้ามี church จริงๆมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนเป็นห้องเล็กๆเลยแล้วเขาเปิดเพลงไว้แล้วก็มีเขียนนะทุกคนก็คืออ่านไม่รู้เรื่องเลย นี่มีอธิบายแล้วแบบคน church แต่ก่อนผู้หญิงก็น่าจะแต่งตัวประมาณนี้นะคะมีหุ่นให้ดูนะคะ Oh my god ทุกคน จะตายแล้วคือตอนนี้คือวางกระเป๋าไว้อย่างนี้เพราะมันต้องแบบ ปิดๆหน่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวกระเป๋าเปียกหาทางเดินอยู่นะคะ โอ้ my god หมวกหลุดแม่ ทุกคนหมวกหลุด
ไม่มีแล้วอ๋อ
หนักมากเลยว้าว ดูเสื้อดิ
อันนี้เขาบอกปิดนะ
นี่คือน้ำฝนวิวจากที่ระหว่างทางเดินจาก museum เพราะว่าทั้ง museum และ Aquarium ความจริงคือมันไม่ได้ใหญ่มากทางคือแบบเล็กมากเลยทุกคนแล้วก็แอบลื่นด้วยนี่เข้ามาในร้านอาหารอันนี้น่าจะเป็นปลาจริงนะคะทุกคน
เนี่ยวิธีการที่เขาตาก่ปลาให้แห้งอะค่ะเขาทำแบบ
นี ตากปลา อันนี้ก็มีแบบกระปุกแบบหมักอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นห้อง ร้านอาหารเลยต้องระวังลื่นทุกคนคือมัน พื้นมันเป็นอย่างนี้เลยอะ
มีเก้าอี้สองข้างคนสี่คน
นี่เป็นอย่างนี้ ปลาแล้วก็จะมีพวก
เหมือนกระท่อม
นี่
เออ
อันนี้น่าจะแบบอาจจะแช่น้ำอะไรไว้หรือเปล่าแล้วแบบ
แต่ว่ามันไม่น่าจะอยู่ได้ตรงนั้น
จุ่มปลาลงไปนี่
อยู่ได้ไง
อันนี้ก็
มันก็ต้องใช้ไฟ
เอาระวังหัวนะลูกมีเตียงสี่เตียง
นี่ไงนี่ไง
อันนี้ก็เป็นเตียงนะคะ
อยู่ได้ด้วยนี่
บ้านชาวประมง
ทำไม
ก็คือเมื่อกี้เราก็ซื้อตั๋วเราก็ถามเขาแล้วว่าเข้ามาอีกรอบได้
น้ำไม่เข้า
เขาก็บอกว่าได้นะคะ คือ seal ที่เราเห็นจะเป็นชนิดนี้นะคะทุกคนอ่านว่า Harbor Seal นะเราก็ต้องขึ้นบันไดเพื่อไปเห็นแบบบ่อซีลจากข้างบนนะคะ นี่มีบ่อตรงนี้ด้วย นี่บ่อซีลจากข้างบน ก็คือมันปลอดภัยเพราะมันมีไอ้ที่กั้นนะคะ ที่กั้นรอบๆเลยนี่ อันนี้ก็เป็นตู้ otter นะคะทุกคนนี่ otter ตัวหนึ่งชื่อว่าเอ็ดดี้อีกตัวหนึ่งชื่อว่ามัลฟริดนะคะ มีสองตัว ทุกคนเจอแล้ว otter นู่นเมื่อกี้คือไม่รู้ว่ามันมีข้างบนด้วย เราก็ขึ้นมาดูซีลจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือสามารถเดินต่อมาได้จาก gift shop นะคะ นี่ก็คือเราต้องรีบมาจองที่จะได้อยู่ข้างหน้าข้างหน้านะคะ เพราะว่าคนเริ่มเยอะแล้ว แล้วก็อีกสองนาทีก็จะเริ่มแล้วนะคะนี่ ค่ะ แล้วก็ดูเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะ กลับขึ้นรถแล้วนะคะ เพราะว่ามันหนาวแล้วก็อากาศเย็นมากเลยนะคะทุกคนอยู่นานๆแล้วอาจจะไม่สบายได้ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ก็เนี่ยค่ะข้าวมาแล้วทุกคน น่ากินมากเลยมีพิซซ่าแบบยักษ์นะคะทุกคน แล้วก็มีไก่ทอดแล้วก็มีสเต็ก นี่นะคะก็คือคลิประหว่างทางกลับไปโรงแรมเดิมนะคะ ที่เราพักนั่นเองค่ะทุกคน เราจะพักที่โรงแรมเมื่อคืนนะคะสองคืนค่ะ แล้วเรามาเจอกันเช้าวันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเช้า morning วันที่เจ็ดนะคะวันนี้ ก็คือวันนี้นะคะเมื่อเช้าออมก็ได้ลงไปกินข้าวเช้าเหมือนเดิมนะคะ เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็อยู่โรงแรมเดิมนะคะ แต่เราจะย้ายไปอีกที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะย้ายไปเมืองเล็กเนสนั่นเองนะคะ แล้วระหว่างทางเราก็จะไปแวะประมาณสี่เมืองได้นะคะ ทุกคนเพื่อไปเที่ยวนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็นั่งรถมาประมาณ ครึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงได้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หมู่บ้านชาวประมงนั่นเองนะคะนี่ ก็คืออันนี้นะคะก็คือวิวข้างบนหมู่บ้านชาวประมงนะคะ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้นะคะเป็นต้นไปแล้วก็ยาวตาม trail walkway ที่เขามีจนไปถึงตรงนู้นเลยนะให้เดินยาวไปแล้วก็ดูหมู่บ้านนะคะ ว่าเป็นยังไงซึ่งวิวตรงนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็คืออากาศดีนะคะ ทุกคนคือแบบมีแดดนะคะ แต่ไม่ร้อนนะคะ ก็คือใครที่มานะคะ สามารถจอดรถข้างล่างตรงนี้ได้นะคะ อันนี้นะคะก็คือจอดได้เหมือนกัน หรือว่าใครจะลงไปจอดข้างล่างก็ได้นะคะ แดดอาจจะแรงนิดนึงนะคะ อาจจะแบบหน้าดำหรือแบบสะท้อนแสงอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะเราก็เดินเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังจะขึ้นรถแล้วนี่ ก็คือเราจะนั่งรถต่อไปอีกนะคะ
เดี๋ยว
ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่หมู่บ้านชาวประมงก็คือ
อยู่หน้าภูเขานี่แหละไปทาง
เมื่อกี้ก็คือที่เราขับลงมาจากข้างบนนะคะ เขาก็ให้เดินได้นะคะ อันนี้เขาก็เรียกว่าหมู่บ้านแฮนนอยนะคะ ทุกคนไม่ใช่ฮานอยแต่เป็นแฮนนอยนะคะ แล้วก็เดินมานะคะ เพื่อถ่ายรูปตรงสะพานนะคะ ทุกคนสะพานนี้เลย เห็นไหมคะทุกคนที่เรากำลังจะข้ามไปนะคะมาอยู่บนสะพานแล้วนะคะ เมื่อกี้เดินขึ้นไปก็คือ มันมีไอ้ที่กั้นๆอยู่ว่าถ้ามองข้างบนคือสวยมากเลยนะคะ
พ่อมาอยู่ตรงนี้
แต่ว่าแบบพระอาทิตย์แยงตามากฝั่งนี้นะคะ
พ่อตรงนี้
บนสะพานก็เป็นประมาณนี้นะคะ เป็นสะพานที่ตรงนี้ก็คือรถผ่านนะคะส่วนมันจะมีฟุตบาทสำหรับคนนะคะ ให้ขึ้นมายืนถ่ายรูปได้นะคะ นี่รถผ่าน เราก็ลงมาอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นวิวแบบมีสะพานด้วย แล้วก็แบบเห็นวิวภูเขา แล้วก็น้ำทะเลนะคะ
แต่พ่อต้องกดแล้วก็เอาดึง
น้ำที่นี่คือน้ำใสจริงๆนะคะ คือแบบตรงนี้คือน้ำใสที่สุดที่ออมเคยเห็นเลยค่ะ คือแบบใสมากแล้วมีความแบบฟ้าๆ ทุกคนค่ะเมื่อกี้ตอนนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาอยู่ในร้านกลางวันที่เราจะทานกันแล้วนะคะ ก็คือนี่เป็นอาหารคล้ายๆซีฟู้ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเวลที่สั่งมาอีกแล้ว มีแซลมอนนะคะ ของนอร์เวย์อยู่เลยนะคะ ที่มาต้องกิน อันนี้คืออะไรนะ
เบอร์เกอร์ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเบอร์เกอร์นะคะทุกคน และอันเนี้ย
Mussel steam mussel
อันนี้คือ steam mussel นั่นเองนะคะ ร้านอาหารวิวสวยมากทุกคนดูนี่ อาหารกลางวันเสร็จนะคะทุกคนเราก็มาที่หมู่บ้านนะคะ ซึ่งออมก็คิดว่าน่าจะแบบมีผลิตพวกน้ำมันตับปลาหรืออะไรพวกนี้นะ แต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างแตกต่างนะคะ เพราะว่าอันนี้เราอยู่ในเมืองชื่อว่าออนั่นเองค่ะทุกคนก็คือวิธีการสะกดภาษานอร์เวย์มันจะเป็นตัว A นะ capital นะคะ ตัวใหญ่ แล้วก็จะมีกลมๆข้างบนนะทุกหลังคือมีแบบรังนก seagull เยอะมาก ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เราก็มาเที่ยวที่สุดท้ายนะคะ ที่เราจะมาเที่ยวก่อนเข้าโรงแรมใหม่นั่นเองนะคะ ที่ที่เราจะมาเที่ยวก็นี่เลย ทะเลออมก็เลยต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เพราะว่าหลังภูเขามันก็คือจะเป็นทะเลนะ นี่ถึงแล้วเหนื่อยมาก นี่สวยมากเลย เป็นทะเลที่สวยที่สุดในเอ่มในนอร์เวย์เลยนะคะ ทุกคนเจอน้องแกะ เห็นไหมคะ น้องแกะน่ารักมาก เราลงมาจากภูเขาแล้วถึงตรงก้อนหินนี้แล้วนะคะ ก็เห็นทะเลชัดขึ้นเยอะคือมาใกล้ขึ้น ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินทางไปโรงแรมนั่นเองคือหัวคือยุ่งมากเพราะลมแรงนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะที่ห้องของเรานั่นเองนะคะ ก็คือเราเช่าเป็นบ้านนะคะ นี่ก็คืออันนี้นอนแค่คืนเดียวก็คือสวยมากเลย นี่นะคะทุกคนห้องนอนก็คือจะเป็นเตียง king size นะคะ ก็คือเป็นนอนได้สองคนคือห้องน้ำนะคะ ก็คือใหญ่มาก มีนี่เครื่องซักผ้าพร้อม แล้วก็มี shower ค่ะอันนี้คือครัว โต๊ะกินข้าวแล้วก็ออกไปข้างนอก ข้างบนนะคะก็คือจะมีห้องน้ำอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็ห้องนอนนี้นะคะ ห้องใต้หลังคานี่ เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ มันจะเป็นหลังคาแบบคนละฝั่งแบบฝั่งหนึ่งฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็คือเป็นข้างนอกนะคะ ก็คือจะออกมาให้ดู คือดูดีมากคือวิวสวยมากน้ำก็คือใสมาก มองเห็นข้างล่างเลยนะคะ เห็นสาหร่ายเห็นหินนะคะนี่นะคะสำหรับเย็นนี้นะคะ เราก็จะมากินมาม่ากันนั่นเองนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เช้าวันที่ แปด ค่ะ เมื่อเช้าออมก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในเครื่องกันแล้วนะคะ เราก็จะนั่งเครื่องบินจากเลกเนสนะคะ ไปลงที่เมืองออสโลนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นบรรยากาศจากบนเครื่องบินนะคะ เรานั่งสายการบิน Widerøe นะคะ มาเป็นสายการบินของ Leknes ค่ะ เราก็ถึงออสโลแล้วนะคะ ก็เหมือนนั่งเครื่องย้อนกลับมานะคะ จากขาที่เรามาค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ airport ของออสโลนั่นเองนะคะ ที่เดิมที่ครั้งที่แล้วเราก็มานะคะ แต่ครั้งนี้เราก็จะต่อเครื่องกลับไปเมืองไทย นั่งมาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะทุกคน เราก็กำลังรอเช็คอินกระเป๋าอยู่นะคะ พอเราเช็คอินเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะไปหาร้านกินนะคะใน airport เสร็จแล้วเราก็จะค่อยผ่าน security แล้วก็เข้าไปรอนะคะ เครื่องค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ แล้วใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะ แล้วก็แชร์คลิปนี้นะคะ แล้วถ้าอยากให้ออมทำคลิปอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกออมด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย